หลุดว่าที่ All New MG Extender 2025 ใหม่ พร้อมเวอร์ชัน EV จ่อเปิดตัวปลายปีนี้ ภาพหลุด All New Maxus Interstella X 2025 ใหม่ คาดว่าจะถูกทำตลาดแทนที่โฉมปัจจุบัน ซึ่งวางจำหน่ายด้วยชื่อ MG Extender ในประเทศไทย มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลและไฟฟ้าล้วน 100% แหล่งข่าวระบุว่า Maxus Interstella X มีขนาดความยาวตัวถัง 5,500 มิลลิเมตร ความกว้าง 2,005 มิลลิเมตร ความสูง 1,860 มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ 3,300 มิลลิเมตร โดยรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลมีน้ำหนักอยู่ที่ 2,230 กิโลกรัม รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ 940 กิโลกรัม และรุ่น EV มีน้ำหนักอยู่ที่ 2,850 กิโลกรัม รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ 320 กิโลกรัม ในรุ่นดีเซลจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร กำลังสูงสุด 224 แรงม้า 165 กิโลวัตต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่น EV จะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ขับเคลื่อน 4 ล้อ มอเตอร์หน้ากำลังสูงสุด 188 แรงม้า 138 กิโลวัตต์ มอเตอร์หลังกำลังสูงสุด 294 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าทั้งสองรุ่นจะถูกพัฒนาขึ้นบนโครงสร้างตัวถังเดียวกัน แต่ได้มีการปรับดีไซน์ด้านหน้าแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยที่รุ่น EV จะเน้นความล้ำสมัยด้วยกระจังหน้าแบบปิด ล้อมด้วยไฟหน้าแบบ LED ขณะที่รุ่นดีเซลจะเน้นความโฉบเฉี่ยวมากกว่า ด้วยกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ และไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบเป็นรูปทรงตัวที ทั้งนี้คาดว่า All New Maxus Interstella X 2025 ใหม่ จะถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่ประเทศจีนช่วงปลายปี 2567 นี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ